สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องนินิวผู้สาวไทบ้านอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ อยู่ในช่วงนินิวพาแซ่บนะคะ นิวจะมากินแกงเห็ดค่ะ ทุกคน นี่เลยนะคะ แกงเห็ดระโงกนะคะ นิวแกงเองนะคะ แกงเองกินเองค่ะ <laughs> แล้วก็ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดเองนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวเลยนะคะ อันนี้ข้าวเช้าเนาะนะคะ เฮ็ดแนวกินอาบน้ำนะคะ แต่งตัวแล้วก็มากินข้าวนั่นเองนะคะ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ เฮ็ดเทื่อแรกเลยค่ะ บ่ได้เข้าไปในสวน ก็เลยบ่มีผักค่ะ แซ่บค่ะ ซุปหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มยายบ้านเฮ็ดเองค่ะ หน่อไม้พ่อปลูกไว้อยู่สวน นิวเอามาตำใส่ปลาแห้ง บ่แม่นปลาแห้ง ปลาทูค่ะ ทอดปลาทู แล้วก็ป่นปลาก่อน แล้วก็เอาหน่อไม้ส้มมาตำใส่ แซ่บค่ะ ถ้ามีผักกับนี่สุดยอดเลย กินกับใบบักตูมแขกนะคะ แซ่บ นิวเฮ็ดอาหารแบบไทยๆ บ่เป็นนะ <laughs> ต้องเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆ นะคะ แซ่บมาก สินกับสิพี่ <laughs> ใส่สินนะคะ น้ำมากินแกงเห็ด โต๊ะเนี่ยมันต่ำ ก็เลยบ่เห็น แกงเห็ดระโงกนะคะ ซูมใกล้ๆ อันนี้บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ บ่ได้ปรุงหยังเลย เห็ดระโงกมันจะหวาน นิวใส่แต่น้ำปลาแดกนิดนึงกับผักติ้วนะคะ แกงใส่ผักติ้ว เห็นบ่คะ กินข้าวนำกันนะคะ แม่ไปซื้อเห็ดระโงก 40 บาท อันนี้นิวกินอยู่หน้าบ้านนะคะ นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน กินผู้เดียว บ่กล้ามีไผออกคลิปนำ ดอกมันบ่ทันได้บานเนาะค่ะ จ้ะ ยำกุดๆ ดี ล้างเองแกงเอง ถ้ามันมีเห็ดตายเบื่อเนี่ย ข้อยไปแล้วล่ะ คือแซ่บคักแท้วะ นี่ค่ะ แกงใส่ผักติ้ว นิวใส่ผักติ้ว แกงนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง บ่ได้ใส่ผงชูรส บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ ใส่ส่ำนี้แหละ มันก็แซ่บ แซ่บ คือหวานค่ะ หวานจ่วยๆ ดีครับ คือเอาเพราะว่ามันบ่เห็นนะคะ ต้องโต๊ะแบบ ให้โต๊ะสูงๆ เนาะ เดี๋ยวซิมไส้ของอ้ายก่อน ถือบักพริกโดด ยำเลยล่ะ แซ่บอยู่ค่ะ ฮ้อน ลองคอดี มาแกงเห็ด อันนี้เห็ดเขาไข่ค่ะ แซ่บ สิอิ่มแล้วค่ะ กินเอา กินเอา อยู่บ้านๆ กินแบบบ้านๆ นะคะ ค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> นิวก็อิ่มแล้วเนาะนะคะ มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ คลิปหน้านิวสิกินอีหยังนะคะ ก็ติดตามนะคะ ช่องนินิวผู้สาวไทบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาเบิ่งนะคะ มารับชมเป็นกำลังใจให้นิวนะคะ นิวจะพยายามนะคะ เฮ็ดคลิปดูๆ เฮ็ดคลิปบ่อยๆ นะคะ ให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะคะ ถึงวิถีชีวิตแบบไทบ้านนะคะ มื้อนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ